ครับทีมนครราชสีมาเมื่อวานก็ได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีมของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยแล้วก็โรงเรียนสุรนารีวิทยาทั้งสองทีมมีความพร้อมครับ พร้อมที่จะเดินทางไปกรุงเทพมหานครและเป็นความคืบหน้าอีกนะฮะว่าวันนี้ท่านปลัดกรุงเทพมหานครได้โทรมาหารือ แล้วก็กำหนดวันแล้วว่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคมนะฮะ ที่จะเชิญทางคณะดุริยางค์ของนครราชสีมาทั้งสองโรงไปที่กรุงเทพมหานคร แล้วไปในช่วงเช้าเนี่ย ทางกรุงเทพมหานครจะต้อนรับแล้วก็จะพาเด็กนักเรียนเนี่ยนำชมสถานที่สำคัญของกรุงเทพมหานครแล้วช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายสองเนี่ยนะก็จะมีการประชัน วงโยธวาทิตกันนะฮะของ ราชสีมากับสุรนารีแล้วก็ของกทมอีก2โรงนะครับก็จะเสร็จสิ้นก็ประมาณสัก 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาแล้วเราก็จะเดินทางกลับครับ
ที่ใช่ไหมครับท่านครับ
ครั้งนี้เป็นการเหมือนกับเป็นการไปเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง เด็กนักเรียน ดุริยางค์ของ จังหวัดนครราชสีมาประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ เด็กนักเรียนดุริยางค์แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวกทมความจริงเราไปเพื่อจะเป็นการไปเรียกว่าไปแสดงฝีไม้ลายมือของเด็ก นักเรียนของโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมาให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครได้ชมซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่า กทมท่านชัชชาตินะฮะที่ให้โอกาส เด็กต่างจังหวัดได้มีโอกาสไปแสดงให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพได้ชม ในขณะเดียวกันก็ทราบว่าทางพี่น้องชาวนครราชสีมาก็จะตามไปชมด้วยไปให้กำลังใจลูกหลานด้วยครับ
ครั้งนี้เราจะไปกี่ชีวิตครับท่านครับที่ไปกัน
คือแต่ละวงเนี่ยก็คนประมาณ90 คนนะฮะแต่ละวงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นรวมถึงคณะครูแล้วก็โรงเรียนแล้ว ชุดละประมาณไม่ต่ำกว่า100 คน แล้วก็จะมีการเชิญชวนผู้ปกครองไปด้วยแล้วจะชวนคนนครราชสีมาที่อยู่กรุงเทพมหานครมาร่วมชมด้วยครับก็คาดว่าจะมีจำนวนเยอะเลยทีเดียวครับ
ครับผม